สินค้าเป็นช้อนส้อมนะคะ ตราหัวม้าลายของแท้ 100% ค่ะ ขนาดนะคะ ความยาวของช้อนนะคะ อยู่ที่ 18.5 เซนติเมตรค่ะ ส้อมก็ยาว 18.5 เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ ความกว้างของช้อนนะคะ อยู่ที่ 4 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างของส้อมนะคะ อยู่ที่ 2.8 เซนติเมตรค่ะ สินค้านะคะเป็นของแท้นะคะ รุ่นลายหยดน้ำค่ะ 1 กล่องนะคะ มีทั้งหมด 12 คู่ค่ะ ความหนาของเขานะคะ อยู่ที่ 1 มิลค่ะ นะคะ นี่นะคะ กล่องนะคะ ของแท้นะคะ